สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับสองตัวบนชุดเดียวตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เอามาฝากเอาไว้ให้ดูนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วกันนะครับ สู้สัญจรนะครับผมงวดนี้เป็นงวดสัญจรนะก็ค่อนข้างยากนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับ จะใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบบนสองครั้ง บวกหลักสิบล่างสองครั้งนะครับ บวกหน่วยล่างสามครั้ง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับ บวกเจ็ดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่สองใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับ บวกหลักหมื่นบวกหลักสิบล่าง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้าย ครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้เลขเก้าสูตรที่สองคำนวณได้เลขห้านะครับ ก็ได้ชุดเดียวคือเก้าห้า ผลรางวัลออกสามเก้าห้านะครับ ก็เข้าทั้งสองสูตรถูกเป็นงวดแรก ก็มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์กับสามผลรางวัลออกหกศูนย์สาม ก็ถูกทั้งสองสูตรนะครับ เข้าเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาคำนวณได้สองกับหกนะครับ ผลรางวัลออกหกสองหก สองกับหกก็มาสองตัวบนนะครับ ก็ถูกต้อง แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้แปดกับหนึ่งนะครับ ผลรางวัลออกสี่แปดหนึ่ง แปดเข้าหลักสิบบนหนึ่งเข้าหน่วยบนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เก้ากับแปดนะครับ ผลรางวัลออกห้าเก้าแปด เก้าแปดก็มาในชุดสองตัวบนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้หนึ่งกับหกนะครับ ก็ได้ชุดเดียวคือหนึ่งหก ผลรางวัลออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ จนมาถึงงวดล่าสุดสูตรที่หนึ่งเนี่ยคำนวณได้เลขเก้า สูตรที่สองคำนวณได้เลขศูนย์ก็ได้ชุดเดียวคือเก้าศูนย์นะครับ ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดออกหกเก้าศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ก็มาสองตัวบนก็ถูกต้องนะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูมันเข้าดีหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดรวดนะครับ มาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับ ในงวด วันที่หนึ่งมิถุนาก็คือวันนี้นะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งเอาหลักแสนเลขสอง บวกร้อยบนเลขหก บวกหลักสิบบนสองครั้งเก้าเก้าสิบแปด บวกสิบล่างสองครั้งหกหกสิบสอง บวกหลักหน่วยล่างสามครั้งก็ได้ศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองก็เลขศูนย์ตำแหน่งสุดท้ายบวกเจ็ด บวกเจ็ดคงที่ สองบวกหกได้แปด แปดบวกสิบแปดได้ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเป็นสามแปด สามสิบแปดบวกแปดได้สี่สิบหก สี่สิบหกนะครับ มาบวก อีกเจ็ด สี่สิบหกบวกเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม มาบวกอีกเจ็ดนะครับ หกสิบ ได้เลขศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้เลขศูนย์เป็นเลขเด่นในตำแหน่งหลักสิบ มาดูสูตรที่สองในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักแสนบวกกันสามครั้ง สอง สาม หกนะครับ บวกหลักหมื่นเลขศูนย์ บวกสิบล่างเลขหก บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ห้าบวกห้าได้สิบ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง เจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด และบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ ตำแหน่งสุดท้ายบวกสองนะครับ บวกสองคงที่ หกในบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบนะครับ ยี่สิบบวกอีกสิบได้สามสิบ สามสิบบวกสิบสี่นะก็ได้สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ มาบวกอีกเจ็ดได้ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับ ได้ห้าสิบหก ได้เลขหก เป็นเลขเด่น ในสูตรที่สอง ดังนั้น สองตัวบน ชุดเดียวโค้งสุดท้ายนะครับ คำนวณได้ ศูนย์หก นะครับ จะมาหรือไม่นะครับ ช่วงเย็นถึงจะรู้คำตอบนะครับ เลขนี้ก็เป็นเลขหนึ่ง ที่ผมชอบนะครับ ผมบอกเลยผมก็ชอบนะ ศูนย์หก นะครับ คือตัวเลข มันก็ไม่น่าจะหนีอยู่ประมาณ นะครับ ศูนย์ห้า ผมบอกเลยมันจะอยู่ประมาณ ศูนย์ห้า ถ้าสัญจรนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หรือ ศูนย์เจ็ด สามตัวนี้ ผมว่าสัญจรงวดนี้ น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ออกในเลขท้าย สองตัวบน แต่บังเอิญผมชอบ ศูนย์หก ผมชอบ ศูนย์หก อาจจะลอง ศูนย์ห้า หรือ ศูนย์เจ็ด อยู่ประมาณ สามตัวนี้นะ บางครั้งผมอาจจะ เลือกไม่ถูกก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะชอบ ศูนย์ห้า บางท่านอาจจะชอบ ศูนย์เจ็ด นะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ในระยะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หรือ ศูนย์เจ็ด ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ขอ ให้มาแล้วกันนะครับ จะตัวไหนก็ได้นะครับ แต่หลักสิบนี่ผมว่ามันน่าจะเป็นเลขศูนย์นะ คือหลักสิบเนี่ยมัน อยู่ที่ อาจจะเก้าหรือศูนย์นะครับ สองตัวตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็หวังว่ามันน่าจะมาตามนี้นะครับ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีโค้งสุดท้าย สองตัวล่างชุดเดียวอีกนะครับ ก็รอติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ว่าสองตัวล่างโค้งสุดท้ายชุดเดียว จะเป็นเลขอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ